ครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ วันนี้ลุงเด่นจะมาทำเมนู เมนูบาร์บีคิวให้ชิมนะครับทำแบบสูตรบ้านๆเรา ทำแล้วให้รสชาติมันถูกปากนะครับ วันนี้ใช้อกไก่ครับพอดีไปพีมาร์ทมาได้อกไก่มา ก็ บางบาร์บีคิวมันก็มีหลายสูตรครับ แต่ว่าสูตรสูตรของเขาจริงๆเนี่ยมันจะไม่อร่อย ผมว่านะชิมละชิมหลายครั้งนะครับ มันจะมันไม่ถูกปากคนไทยอ่ะลุงเด่นก็จะทำแบบให้มันถูกปากของเราเองบ้านเราเองครับ ก็ มีนี่ครับ เครื่องปรุงนะครับ ซอสมะเขือเทศ ซอสพริกซีอิ๊วขาว พริกไทยเม็ด รสดี ผงชูรสครับ ใส่ซอสน้ำมันหอยนะครับ มากินข้าวบ้านยากับข้าวเยอะอยู่เหมือนกันวันนี้ น้ำพริกตาแดงผักนึ่งยำเตาป่าส้ม ครับ แกงผักละผักเสี่ยวก็มีครับ มาดามหัวอุ้ยมอนครับ อ่า ก็ กับข้าวก็เยอะอยู่แต่ว่าเราทำสูตรนี้ครับ เดี๋ยวผมก็จะ ทำทีหมักเลยนะครับ หมักไก่ครับ
แม่อยากกินข้าวกับ
ครับมาถึงขั้นตอนการหมักนะครับ ใส่ ซอสมะเขือเทศ ซอสมะเขือเทศ ซอสพริก หมักไว้นานหน่อยมันก็จะนุ่มครับ แล้วก็ใส่ขาดไม่ได้เลยนะครับพริกไทยเม็ด สีขาวแต่เราต้องไปตำให้ละเอียดนะครับ มันจะหอม ที่ว่ามันไม่ถูกปากคนไทยเพราะมันอาจจะมันอาจจะจืดๆนะครับผมใส่รสดีเข้าไปหน่อย มันทำง่ายครับ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวเมกาเชฟใส่ไปเลย รสชาตินี้ถูกปากคนไทยแน่นอนครับ ชูรสต้องก็ได้คนเลย หมักให้เข้ากัน ใช้หมูก็ได้นะครับ แต่นี่ผมใช้ อกไก่ ครับ ครับสีสันน่ากินครับหมักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงจริงๆถ้าจะให้ดีนี่หมักไว้สักสองชั่วโมงนะครับ หรือว่าหมักตอนเย็นแล้วใส่ตู้เย็นไว้พรุ่งนี้เช้าเอามาเอามาทำเนี่ย มันจะเข้า เข้าในเนื้อไก่ดีนะครับหอมพริกไทยเม็ด อ่า หมักไว้สักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึงนะครับ เดี๋ยวก็เสียบ ย่างไฟอ่อนๆได้เลยครับ มันจะเข้มข้นนะครับมันจะมีกลิ่นน้ำมันหอย แล้วก็มีเอ่อ เข้มเข้มข้นกว่าเดี๋ยวรอติดตามครับ นี่ครับหลังจากหมักมาประมาณชั่วโมงนึงนะครับ ก็พอมาไปย่างนะครับหอมพริกไทยเม็ดนะครับ ให้อะไรของงานก็เดี๋ยวผมพาไปไปย่างเลยครับ
ไล่ใหญ่ไล่ใหญ่
ครับนี่ครับบรรยากาศ ย่างบาร์บีคิวครับ
กินข้าวแรงน้ำหยัง
ก็มีมีเยอะนะครับ เมื่อกี้ย่าเอาเนื้อมาให้อีก จะเป็นบาร์บีคิวย่างเนื้อก็มีนะครับ บาร์บีคิวเนื้อก็มีครับหมักอยู่ครับ
กินละตอนเต้าแยกตอนเต้าไปกินได้น้อยเดียวมันบอกล้ำ
แต่อันนี้เป็นบาร์บีคิวอกไก่นะครับ ใช้ส่วนอกไก่นี่มันก็ มันเยอะดีอะ
เหล้านักไง
นิ่มดีครับนี่ครับ
กินเหล้าต่ออังซื้อนักหน่อยไป
<coughs> ย่างไฟอ่อนๆนะครับ อ่า เดี๋ยวรอติดตามตอนมันสุกครับ เดี๋ยวผมชิมให้ดูเลย นะครับปิ้งมาแป๊บเดียวก็หน้าตาของบาร์บีคิวสูตรลุงเด่นครับ ก็ใช้ได้นะครับ กินแบบชิวๆที่บ้าน ครับ เดี๋ยวไฟแรงนะครับ ไฟอ่อนๆไก่นี่มันไม่ต้องสุกมากมันก็กินได้ครับ
นิดหน่อยกะ
เดี๋ยวมีเนื้อมาอีกนะครับ เนื้อก็ กำลังหมักครับ มีเนื้อวัว ครับผม เดี๋ยวรอติดตามกันต่อนะครับ ครับนี่ครับ ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ รอชิมได้เลย เป็นเอ่อบาร์บีคิวไก่นะครับ แล้วก็ มีเนื้อกับไก่ที่รอย่างอีกเยอะเลยครับนะครับ ก็ กินกับข้าวเย็นนะครับ ผมจะชิมให้ดูเลย รสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับ อ่าชิม ชิมดูไม้หนึ่งนะครับ ชิมให้ดูนะครับ
เออแจ้งแล้ว
ครับ มันอากาศมันร้อนมาก ชิมดูครับ อืม
แม่อันนี้กินได้ก็
ร้อนไก่มัน
แม่ อันนี้กิน
ไก่ไม่เหนียวหนักหมักพอดีครับ
กินได้นัก
ถูกถูกปากรสชาติคนไทยแน่นอน
นี่กินได้ก็
จิ้มลง
อืม อร่อยครับ ลองไปทำกินดูนะครับ ใช้ไก่ใช้หมู เนื้อก็ได้ครับ อืม ครับ ครับ ยังเหลือเยอะเลย ก็มาชิมกันต่อเลยครับ โอเคนะครับ ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ มาทำไก่ บาร์บีคิวครับ ทำกินแบบที่บ้านนะครับ กินกับครอบครัวอร่อยๆครับ